เพลงนี้ต้องมาละป้า อย่าโดนใครเป็นเจ้าของ <laughs> หมอก็ต้องต้องเนาะ คือเขาเนี่ยอยากเป็นครอบครัวกับคุณมาก ไพ่มันขึ้นมา Ten of Wheel หรือว่า Ten of Cup นั่น เออ หรือ Ten of Pentacles นั่นแหละนะคะ สิบเหรียญ อยากมาเป็นครอบครัวกับคุณ อยากแต่งงาน เออ นะ โอ้ย ทำไมฉันไม่เล่น <laughs> โอเค pick a card วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ พอหอมปากหอมคอ เผื่อให้คุณได้คลายเครียดในช่วงวันหยุดนะ ก่อนจะหยุดนะ วันศุกร์ก็ทำงานให้สุขเหมือนชื่อวัน เพราะฉะนั้นอากาศก็อึมครึมดูดีนะคะ ดูน่าใช้ชีวิต <laughs> จากที่ร้อนรับตับแตกกันมาหลายวัน แล้วก็หลายจังหวัดหลายภาคส่วนของประเทศไทย และอาจจะทั่วโลกหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูอากาศมันจะพลิกผันพลิกโผไปแบบกลับตาลปัตรไปหมดแล้วนะคะ ก็อากาศเป็นอย่างไรก็ตามอย่าให้จิตใจเราเป็นตามอากาศแล้วกันนะคะ แต่เราก็ห้ามไม่ได้นะ <laughs> เพราะเพศหญิงเป็นเพศที่แปรปรวนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่ว่าสภาพแวดล้อมของคุณทำให้คุณแบบต้องแปรปรวนไหมนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ใน energy ที่ดีนะ มันก็จะทำให้คนคนนั้นน่ะมีความรู้สึกแบบสุนทรีนะคะ มองอะไรก็สวยงาม มีความสุขนะ ขอให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ในเอ่อ energy แบบไหนก็ขอให้มีความสุขในชีวิตละกันนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีสติเนาะ แล้วคุณก็จะได้มีความสุขที่แท้จริง ถ้าใช้ชีวิตแบบขาดสติก็ ก็ลองไปคิดเอานะคะ มันจะกลับกันตรงกันข้าม <laughs> นะ ไม่มีใครทำได้ทุกอย่างหรอกค่ะ อย่างบางวันหมอก็อย่างเงี้ยแหละ ยิ้มได้หัวเราะ energy ไม่ drop แต่บางวันก็โอ้โห เครียดนะคะ เซ็ง มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้แบบหน้านี่คิ้วตีกันอะไรอย่างเงี้ย ทุกมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ธรรมชาติ ไม่มีใครหรอกที่จะเป็นคนที่บริหารจัดการทุกๆอย่างในชีวิตได้อย่างลงตัวสมดุล แต่มันทำยังไงให้เรามีความสุขมากกว่ามีความทุกข์เท่านั้นเองนะคะ ไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เรามีความสุขสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะคะ อย่าไปถึงกับแหมฉันจะต้องมีความสุข เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อย่าขนาดนั้นเลยนะ มันไม่มีหรอกนะ อืม เทวดาก็ยังจะต้องมายุ่งเรื่องคน ก็ยังมาจะต้องมาจัดแจงว่า เอ่อ ไอ้คนไหนมันจะขึ้นสวรรค์ ไอ้คนไหนมันจะต้อง เอ่อ ไปทำอย่างนี้ ทุกคนมีหน้าที่หมดแหละนะคะ ไม่ ไม่ ไม่กระทั่ง <laughs> ไม่กระทั่งเราเป็นมนุษย์ยิ่งโค โคตระมีหน้าที่ที่จะต้องทำเลยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็อยู่กับมันนะคะ อยู่กับหน้าที่ อยู่กับความรับผิดชอบของตัวเองให้ ให้มันสมดุลแล้วกันนะคะ เพราะว่าอารมณ์เราจะได้ไม่แปรปรวนมาก แต่โค้ชอะยอมรับเลยว่าโค้ชไม่ใช่คนที่อารมณ์ดีตลอดเวลานะ โค้ชบอกเลย เป็นคนที่โมโหร้ายนะคะ ปากร้ายด้วยนะ โอ้ย เป็นคนโมโหร้ายปากร้ายแต่ไม่เคยทำร้ายใครนะคะ <laughs> ก่อนนะแต่ถ้าใครไฟมาก็ไฟกลับเช่นกัน <laughs> เป็นคนไม่กลัวนะคะ เออ energy เราเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นคนพูดตรงพูดแรงนะคะ บอกไว้เลย แต่มันก็จะแรงเฉพาะบางคน แล้วมันก็จะ ตรง จงใครจนเจ็บปวดนะคะ ว่าคนคนนั้นถ้าเกิดไม่ดีกับเรา เราก็ มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องถนอมนะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่เคยคิดจะถนอมจิตใจเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องถนอมจิตใจเขา เพราะฉะนั้น energy เท่าๆกัน แฟร์ๆนะคะ บนโลกใบนี้มัน มันถ้าอ่อนแอเราจะถูกเหยียบย่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเข้มแข็งแต่ก็ไม่ทุกเวลาหรอกนะ มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราอยู่กับใครแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากอ่อนโยน แล้วก็เราก็จะแสดงออก action ในความอ่อนโยนของเรา เขาก็จะเห็นในมุมอ่อนโยนของเรา คนที่สัมผัสได้คือคนที่ต้องมีจิตใจหรือมี energy ที่ตรงกับเราเท่านั้น แต่คนที่มองคุณแข็งกระด้าง กระด้างกระเดืองกระเดือกกระด้าง <laughs> ก็คือคนที่เขาก็มองแค่ แค่มุมเดียวของคุณเท่านั้นเองนะคะ รับรองนะคะ อย่างเพื่อนโค้ชก็เหมือนกันนะคะ ไม่สามารถที่จะเห็นโค้ชในทุกมุมได้นะคะ อย่างโค้ชก็เหมือนกัน โค้ชก็ไม่สามารถจะไปเห็นเพื่อนของโค้ชในทุกมุมได้ เพราะฉะนั้นทุกคนมี space ของตัวเอง ทุกคนมีพื้นที่ นะคะ อืม มันอยู่ที่ว่าเรา อยากจะเอาโชว์ส่วนไหนออกมามากกว่านะคะ คนเราไม่ผิดที่จะมีการ protect ตัวเอง มันคือการ protect ตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ การเปิดเผยมากก็ไม่ดี การปิดไปมากก็ไม่ดี นะคะทำอะไรให้มันพอดีพอดีกับชีวิตและสถานการณ์ดีที่สุดนะคะ ใช้ชีวิตแบบ แบบแบบว่าเหมือนคุณจะมีอายุ